สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับแสงนะคะ ไม่ได้พบเจอกันนานหลายเดือนเลยนะคะ ก็วันนี้มาอยู่กันในเกม Case Hunter นะคะ ก็ แสงเนี่ยเห็นเกมนี้มาสักพักใหญ่ๆแล้วแหละ ก็ มาลองเล่นกันดูดีกว่านะ เพราะว่าเป็นเกมแบบปริศนาอะไรแบบนี้นะ ก็พอเมื่อเข้าในตัวเกมเนี่ยเขาก็จะพูดมีตัวละครนะพูดว่า พวกเราได้รับการว่าจ้างเรื่อง หาของลองไปดูเนื้อหาการว่าจ้างกันนะคะ นี่ค้นหาไวโอลินนะคะ ส่วนนี้เหมือนจะเป็นเอ่อ ให้ลองเล่นก่อนดูไหมว่าตัวเกมเป็นลักษณะยังไงนะคะ ก็ ไวโอลินของนักสืบพัง ทำอย่างไรถึงจะซ่อมได้นะ เฮ้ทราบแล้วนะคะ โอเค การว่าจ้างอยู่ ตรงมุมขวาบน กดดูเพื่อ อีกครั้งไหนนะ นี่ อ๋อ อยู่ตรงนี้นะคะ นี่ ทราบแล้ว เอ่อ ก็ต้องหาชิ้นส่วนใช่ไหม นี่ อ๋อ ไม่ใช่ เราต้องกดนี่ก่อน พวกเราไปดูในห้องก่อนดีกว่า กดภาพเพื่อไปยังสถาน ที่ต่างๆ อ๋อ นี่ไง กดสิ่งของเพื่อเดินไป อยู่ตรงด้านหน้าของสิ่งของแบบนี้จะเห็นชัดกว่านะ <laughs> ชอบจังเลยอ่ะ โอ้ยังไม่ทันอ่านเลย <laughs> มือไปก่อนซะแล้ว โอเค ก็บอกว่า กดกล่องไวโอลินนะคะ เพื่อ ประกอบไวโอลินให้สำเร็จ โอเค เออ อยู่ช่วงนี้ ค้นหาดูรอบๆ อีกชิ้นอยู่ ที่ไหนกันนะ อีกชิ้นอยู่ตรงนี้ไง ใต้เตียง ไม่ใช่ใต้เตียง อยู่บนผ้าห่มบนเตียง <laughs> ตรงเตียงมีอะไรอยู่ นั่น <laughs> อ่านไปก็ขำไปอ่ะ คือแบบ คือแสงอะอยากแบบกดกดจิ้มจิ้มไปแล้วแต่แบบยังต้องทำอยู่อะนะ ยังต้องไปตามที่เขา เอ่อ ได้วางไว้ <laughs> โอ้ my god แง่โอเค ทำได้ดีนี่นา <laughs> ไปดูกันว่าจะอื่นกันเถอะ โอเค กดตรงไหนเนี่ย โอเค ไปด่านถัดไปกัน โอเค ตามหามือที่สามนะโห ชอบแบบเขาจะมีหัวข้อที่แบบน่าสนใจดีนะ <laughs> ฉันสงสัยว่าสามีมีคนอื่นอยู่ อยู่ไม่มีนะ แต่เติมมา นักสืบช่วยฉันหาหลักฐานที่เขามีชู้ได้หรือเปล่า <laughs> โอเค นี่ต้อง <laughs> มีรูปคนอยู่ใต้เตียงด้วยอ่ะ พบปัญหาที่แก้ไขไม่ได้สามารถกดทิปเพื่อรับการช่วยเหลือมอบให้คุณหนึ่งอัน โอเค ข้างบน แต่ไม่อยากกดอ่ะเขาให้กดเหรอ โอเค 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 ที่ลูกศรจะเป็นตำแหน่งสำคัญให้รีบไปดู โอเค มีชีส ได้หลักฐานคือชีสมาแล้วนะ เออ ชีสเอาไปล่อหนูได้ไหมอะ ตรงนี้มีหนูอยู่อะ ไม่ไม่ไม่ เนี่ย คือตรงนี้มี เอาหนูมาได้ไหม โอเค ได้ชีสเก็บหนู เก็บชีสกลับไม่ได้แล้วนะ เออ ตรงนี้ โอเค ดูไม่ได้ เฮ้ย มีรูปนี่นะ เดี๋ยวนะ ในชักไม่เห็นมีอะไรเลย โอเค แล้วรูปนี้ดูได้ไหม ไม่ได้ คืออยากดูอะว่า เออ ในรูปนี้มีรูปผู้หญิงกลัวหนูอยู่ด้วยอะไหนมาดูที่โต๊ะเครื่องแป้งดูซิ ดูได้ไหมอะ โอเค บนโต๊ะเครื่องแป้งไม่มีสิ่งผิดปกติใดๆ ใต้พรมอะ อ๋อ ใต้พรมดูไม่ได้ ที่แก้วนี่ล่ะ โอเค กาน้ำชาที่สง่างามแต่ก็ไม่ได้ช่วยเรื่องภารกิจ โอเค ตรงเนี้ย ในรูปภารกิจเนี่ย มีรูปคนอยู่ใต้เตียง เพราะงั้นเนี่ย อยากจะเอาหนูใส่ไปในใต้เตียง โอเค เห็นแล้วนะ เห็นว่ามีคนซ่อนอยู่ โอเค อ๋อ ไม่ให้เข้าใกล้ อ่า เอาหนูไป โอ้ โอ้ my god <laughs> โอ้ เมื่อกี้ออกมาตัวเบ้อเร่อเลยอะ ไม่ใช่หนูนะที่ออกมาตัวเบ้อเร่อน่ะ เออ นั่นแหละ <laughs> ไปด่านถัดไปดีกว่าเนาะ โอเค สงครามชิงอาหารนะ เออ นี่น่าจะเป็นตัวตุ่นใช่ไหม พ่อครัวตอนที่ไปจับตัวตุ่นในฟาร์มหกล้มจนมือเจ็บ รีบไปช่วยกันเถอะ โอเค เรามาคุยกับพ่อครัวก่อนดีกว่า คุยได้ไหมโอเค บอกให้จับตัวตุ่นโอเค จับพ่อครัวไม่ได้นะคะ โอเค ตัวตุ่นเนี่ยเขาต้องมีอะไรล่อไหมอะมาดูนี่สิ นี่มันคือสิ่งแปลกปลอมอะไร เออ มี มีเห็ดอยู่ตรงนั้นอะ โอเค โอเค พืชผักพวกนี้ดูไม่เลวเลย เดี๋ยวจะทำ เออไม่ใช่ทำดิ เดี๋ยวจะกินให้อิ่มหนำสำราญไปเลย หยิบได้ไหมอะ คือหยิบไม่ได้อะ โอเค มาที่ตัวตุ่นดีกว่า โอเค โอเค อ๋อ เป็นเกมจับตุ่นเหรอ โอเค ยังทำงานไม่เสร็จเลย ทำไมเอาแต่คิดจากจากไป โอเค ทำไมหยิบตุ่นไม่ได้เหรอ เนี่ยตุ่นที่มึนงงอยู่ตรงเนี้ย ทำไมอ่ะ หยิบตุ่นไม่ได้อ่ะ โผล่มา โผล่มา มีตุ่นกี่ตัวเนี่ย โอ้ย ตีไม่ทัน ทำไมเยอะจังอะ อุ้ย เร็ว เร็ว โอเค เอาล่ะ อะไรเอ่ย กุหลาบของจิ้งจอกนะคะ ก็คือ กุหลาบของจิ้งจอกเหี่ยวเฉาแล้ว คุณสามารถหากุหลาบดอกไม้ให้มันหน่อยจะได้ไหมเอาน้อง น้องคงจะชอบดอกกุหลาบนะคะ ก็มาตามหาดอกกุหลาบกันดีกว่า โอเค เกมแบบนี้เนี่ยสามารถเนี่ยเราจะต้องจิ้มไปเถอะ จิ้มไปเลยอุ๊ยนี่คืออะไรอ่ะ คือแล้วไงอ่ะ แล้วไงอ่ะ ไม่เห็นมีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย มาคุยกับจิ้งจอกก่อน โอเค กุหลาบนะ คือ แล้วไงอ่ะ ในแก้วว่างอยู่นะ โอเค รู้ว่าในแก้วไม่มีอะไร ในตรงนี้มีอะไรไหม เดี๋ยวนะ มีเม็ดถั่ว มีเม็ดถั่วมาแล้ว แล้วปากเนี้ย แต่เมื่อกี้ฝั่งนู้นเขาก็พริบใช่ไหม โอเค เดี๋ยวมาในแก้วว่างก่อนนะ คิดว่าจะ ในแก้วว่างอยู่อ่ะ ในกล่องนี้มีอะไรอะ เดินไม่ได้นะ เดิน เดิน เดินเข้าไปฝั่งโน้นไม่ได้ เออ เอาใส่เป็นถ้วยได้ไหม ไม่ได้ ตอนนี้ขยับอะไรไม่ได้แล้วนะ เออ อ๋อ ลืม ลืมไปว่าตรงนี้มีกระถางนี่ ลืมไป <laughs> โอเค เปิดโรงแรมแล้ว รีบไปดูสิ <laughs> ชอบอ่ะ โอ้ เขามีหน้าภารกิจด้วยนะคะ ว่าเราทำภารกิจอะไรไปแล้วบ้าง มีค้นหาไวโอลินตามหาหมู่ที่สาม แล้วก็ สงครามชิงอาหาร กุหลาบของ จิ้งจอกนะคะ ก็ วันนี้เนี่ยขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะ สำหรับวันนี้ คนที่ดูคลิปแสงถ้าชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แสงด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณค่ะ